การที่คุณเป็นคนที่ยอมเปิดใจรับฟังคนอื่น ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกไว้ใจ และเชื่อใจคุณมากขึ้น เมื่อใครสักคนรู้สึกว่าพวกเขาสามารถพูดคุยกับคุณได้ โดยไม่ต้องกลัวการถูกตัดสิน มันสร้างความรู้สึกของความปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันความรู้สึก การฟังอย่างตั้งใจไม่ได้หมายถึงแค่การได้ยินคำพูด แต่ยังหมายถึงการให้ความสำคัญกับความรู้สึก และประสบการณ์ของอีกฝ่าย เมื่อคุณยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น โดยไม่ตัดสินหรือวิจารณ์ทันที จะทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกว่าพวกเขามีค่าและสำคัญ การเปิดใจรับฟังยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ และความเข้าใจที่คุณมีให้กับผู้อื่น หลายครั้งที่คนมักจะรู้สึกว่าโลกในวันนี้ เต็มไปด้วยความเครียดและการตัดสิน ดังนั้นการที่คุณสามารถเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ผ่านการฟังอย่างตั้งใจ จึงถือเป็นคุณสมบัติที่มีคุณค่าและมีเสน่ห์อย่างยิ่ง การที่คนอื่นไว้วางใจให้คุณฟังความคิดเห็นของพวกเขา ก็หมายถึงว่าคุณมีความสามารถในการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และในขณะเดียวกันคุณยังช่วยให้พวกเขาได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองผ่านการพูดคุย ทั้งหมดนี้คือความหมายที่ลึกซึ้งของการที่คุณเป็นคนที่ยอมเปิดใจรับฟังผู้อื่น และมันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คุณเป็นที่รัก และน่าเคารพในสายตาของคนรอบข้าง การเปิดใจรับฟังคนอื่นทำให้คุณสามารถเข้าใจมุมมองที่แตกต่างได้ดีขึ้น เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจคุณจะสามารถจับใจความสำคัญจากสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการสื่อสาร และช่วยให้คุณสามารถตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสม ในบางครั้งการที่คุณไม่พูดอะไรเลย เพียงแค่ฟังอย่างตั้งใจและอดทนก็สามารถสร้างความผ่อนคลายให้กับอีกฝ่ายได้ คนที่รู้สึกว่าตัวเองถูกฟังอย่างแท้จริงมักจะรู้สึกขอบคุณ และมีความรู้สึกดีๆที่อยากจะกลับมาแบ่งปันกับคุณอีกครั้ง นอกจากนี้การที่คุณเปิดใจรับฟังยังช่วยให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ การฟังคนอื่นทำให้คุณสามารถรับรู้ความรู้สึก และความคิดที่หลากหลาย มันช่วยให้คุณไม่ตัดสินสิ่งต่างๆเพียงแค่จากมุมมองของตัวเอง และยังทำให้คุณกลายเป็นคนที่เปิดกว้างและยืดหยุ่นมากขึ้น การเป็นคนที่เปิดใจรับฟังไม่ได้หมายความว่าจะต้องตอบกลับทุกครั้ง บางครั้งการแสดงความสนใจ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลยก็สามารถช่วยให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้น มันไม่ใช่แค่การได้ยินคำพูดแต่ยังเป็นการเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นต้องการสื่อสารจากหัวใจ การที่คุณเป็นคนที่ยอมรับฟังยังช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจระหว่างคุณกับคนอื่น เมื่อคนรู้สึกว่าพวกเขาสามารถพึ่งพาคุณในการฟังและเข้าใจ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีความลึกซึ้งและยั่งยืน การเปิดใจรับฟังยังช่วยลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ เพราะการฟังช่วยให้คุณเข้าใจปัญหา หรือความต้องการของคนอื่นได้ดีขึ้น ในบางครั้งความเข้าใจที่แท้จริงอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา การที่คุณยอมเปิดใจรับฟังยังทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขามีคุณค่า เมื่อคนรู้สึกว่าเสียงของพวกเขามีความหมาย มันช่วยเพิ่มความมั่นใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การฟังเป็นการให้พื้นที่ที่สำคัญสำหรับการแสดงออก ทำให้คนสามารถพูดคุยได้อย่างอิสระ และไม่รู้สึกถูกกดดัน คุณจะพบว่าการที่คนไว้ใจคุณให้ฟังปัญหา หรือความคิดของพวกเขา เป็นเครื่องหมายของการยอมรับและความเข้าใจที่ลึกซึ้ง บางครั้งคนต้องการแค่คนที่พร้อมจะรับฟัง โดยไม่ต้องการคำแนะนำหรือวิจารณ์ การฟังด้วยใจที่เปิดกว้างจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่ผิวเผิน แต่เป็นการเชื่อมโยงที่มาจากความเข้าใจจริง การเปิดใจรับฟังยังช่วยให้คุณเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของคนอื่น มันไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณเข้าใจพวกเขา แต่ยังทำให้คุณได้รู้จักกับมุมมอง และทัศนคติที่หลากหลาย การที่คุณฟังอย่างตั้งใจทำให้คนอื่นรู้สึกมีคุณค่า และมันสามารถสร้างพื้นที่ให้เกิดการเติบโตและพัฒนาได้ ในบางครั้งการฟังยังช่วยให้คุณมีโอกาสในการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น ความสัมพันธ์ที่เกิดจากการฟังอย่างตั้งใจมักจะยั่งยืนและมั่นคง เพราะคนที่รู้สึกว่าถูกฟังจะมีแนวโน้มที่จะให้ความเคารพและใส่ใจคุณในทางกลับกัน การที่คุณฟังอย่างตั้งใจทำให้คนอื่นรู้สึกว่าความรู้สึกของพวกเขามีความสำคัญ มันช่วยให้พวกเขาเปิดใจและแบ่งปันสิ่งที่พวกเขาคิดหรือรู้สึกได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลว่าความคิดเหล่านั้นจะถูกปฏิเสธหรือไม่ถูกยอมรับ เมื่อคนรู้สึกว่าเขามีคนที่พร้อมจะรับฟัง มันทำให้พวกเขาอยากกลับมาแบ่งปัน และพูดคุยกับคุณอีกครั้งในอนาคต ความรู้สึกที่ถูกฟังอย่างจริงจังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและแน่นแฟ้น การฟังทำให้คุณสามารถเข้าใจสถานการณ์ และปัญหาของคนอื่นได้ลึกซึ้ง เมื่อคุณรับฟังโดยไม่ตัดสินมันทำให้คุณสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม และให้การสนับสนุนที่ดีที่สุด การฟังยังช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดหรือการเกิดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่อารมณ์หรือความรู้สึกมีส่วนเกี่ยวข้อง การเปิดใจรับฟังช่วยให้คนรู้สึกถึงความเข้าใจ และการยอมรับจากคุณ ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่มีพื้นฐานมาจากการสนับสนุนและการร่วมมือกัน คนที่ได้รับการฟังมักจะรู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญในสายตาของคุณ และความสำคัญนี้จะสะท้อนกลับไปในความไว้วางใจ และการเคารพที่พวกเขามีให้กับคุณ ในบางครั้งสิ่งที่คนต้องการมากที่สุดไม่ใช่คำแนะนำหรือการแก้ไขปัญหา แต่เป็นแค่คนที่สามารถอยู่ข้างๆ และฟังพวกเขาอย่างตั้งใจ การฟังยังสามารถช่วยให้คุณเห็นมุมมองใหม่ๆ ที่คุณอาจไม่เคยคิดถึง มันเปิดโอกาสให้คุณเข้าใจโลกของคนอื่น และทัศนคติที่แตกต่างจากของคุณเอง การฟังอย่างจริงใจยังช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง โดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลง หรือกำหนดวิธีคิดของผู้อื่น การฟังอย่างตั้งใจยังช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่น เมื่อคุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่คนอื่นพูดพวกเขาจะรู้สึกว่าคุณให้คุณค่าและใส่ใจในตัวพวกเขา สิ่งนี้ช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยว และทำให้พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงกับคุณในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การฟังไม่ใช่แค่การทำให้คนอื่นพูดออกมา แต่ยังเป็นการสร้างพื้นที่สำหรับการสื่อสารที่เปิดกว้างและเป็นมิตร เมื่อคุณเปิดใจรับฟังคุณจะสามารถเห็นโลกในมุมมองที่หลากหลาย การฟังยังสามารถช่วยให้คุณแก้ไขปัญหา หรือความเข้าใจผิดได้เร็วกว่าการตัดสินหรือคาดเดา บางครั้งการฟังทำให้คุณเข้าใจถึงแรงจูงใจ หรือความรู้สึกที่ทำให้คนทำสิ่งต่างๆ ซึ่งทำให้คุณสามารถเข้าใจพวกเขาได้ดียิ่งขึ้น และหาวิธีช่วยเหลือ หรือสนับสนุนที่เหมาะสม การฟังยังช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติ เพราะคุณได้รับข้อมูลครบถ้วน และไม่ถูกหลงลืมในรายละเอียดที่สำคัญ ในบางกรณีการฟังสามารถเป็นวิธีที่ช่วยให้คนเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น เมื่อคนพูดออกมาพวกเขาจะสามารถสะท้อนความคิด และความรู้สึกของตัวเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้น การฟังที่ดีเป็นเสมือนการเปิดโอกาสให้ความคิด และความรู้สึกถูกถ่ายทอดออกมาอย่างเต็มที่ และมันช่วยให้คนที่พูดรู้สึกว่า เขาได้รับการยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าจะในสถานการณ์ที่มีความเครียด หรือในเวลาที่ต้องการการสนับสนุน การฟังเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างความไว้วางใจ และการเชื่อมโยงที่ดี การแสดงให้เห็นว่าคุณพร้อมที่จะรับฟังยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่เปิดกว้าง โดยที่ไม่มีการตัดสิน หรือการวิจารณ์ในทันที การฟังที่ดีช่วยให้คุณสามารถเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของคนอื่น มันไม่ใช่แค่การได้ยินคำพูดแต่ยังหมายถึงการเข้าใจความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ เมื่อคุณรับฟังอย่างตั้งใจคุณจะสามารถรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขากังวลหรือสนใจ การฟังยังช่วยให้คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น มันเป็นการเปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ และมุมมองที่หลากหลายจากผู้คนรอบตัว เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจคุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ดียิ่งขึ้น บางครั้งคนต้องการแค่คนที่พร้อมจะอยู่ข้างๆและรับฟัง การฟังยังช่วยให้คุณสามารถเห็นภาพรวมของปัญหา หรือสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น การที่คุณเปิดใจรับฟังทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขามีค่ามากขึ้น มันช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่ผิวเผิน แต่มีความลึกซึ้งและเข้าใจกันจริงๆ การฟังเป็นสิ่งที่สามารถทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่นมีคุณค่ามากขึ้น มันทำให้คนรู้สึกว่าพวกเขามีเสียงที่สำคัญในสายตาของคุณ เมื่อคุณฟังอย่างจริงใจ คุณจะสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเคารพและความไว้วางใจ การฟังช่วยให้คุณไม่พลาดรายละเอียดสำคัญที่อาจช่วยในการตัดสินใจ การที่คนรู้สึกว่าเขาถูกฟังอย่างแท้จริงมักทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยและมั่นใจ การฟังยังเป็นทักษะที่ช่วยให้คุณมีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การฟังอย่างตั้งใจทำให้คุณสามารถตอบสนองได้อย่างตรงจุด และมีความหมาย มันไม่เพียงแต่ช่วยให้คนอื่นรู้สึกได้ยิน แต่ยังรู้สึกว่าได้รับการเข้าใจอย่างแท้จริง การฟังทำให้คุณสามารถตระหนักถึงอารมณ์ และความรู้สึกที่แฝงอยู่ในคำพูด มันช่วยให้การสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่น และไม่มีความเข้าใจผิด บางครั้งการฟังเพียงอย่างเดียวก็สามารถคลี่คลายปัญหา หรือความกังวลได้ เพราะมันช่วยให้คนรู้สึกว่าพวกเขามีที่ปรึกษาที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง การฟังยังช่วยให้คุณเรียนรู้วิธีที่เหมาะสมในการแสดงความห่วงใย และการให้คำแนะนำ มันช่วยให้คุณเข้าใจสิ่งที่คนอื่นต้องการอย่างลึกซึ้ง และตอบสนองได้ดีกว่า การเปิดใจรับฟังทำให้ความสัมพันธ์มีความยั่งยืน เพราะมันไม่ใช่แค่การพูดคุยธรรมดา แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเข้าใจ และการยอมรับในตัวตนของกันและกัน เมื่อคุณฟังคนอื่นอย่างจริงใจ พวกเขาจะรู้สึกว่าคุณให้คุณค่า และความสำคัญกับพวกเขา ความรู้สึกนี้ทำให้คนอื่นอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์กับคุณไว้ การฟังยังช่วยให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดีกว่า คุณจะสามารถค้นพบทางออกที่ดีที่สุดผ่านการเข้าใจ และรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย การฟังยังช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่เปิดกว้าง และไม่ถูกจำกัดด้วยความคิดหรือทัศนคติเดิมๆ การฟังทำให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ผิดพลาดจากการขาดข้อมูล เพราะการฟังอย่างละเอียดช่วยให้คุณเห็นรายละเอียดที่คุณอาจมองข้ามไป มันยังช่วยให้คุณสามารถเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นต้องการจริงๆ บางครั้งคนอาจไม่สามารถแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาอย่างตรงไปตรงมา แต่การฟังจะช่วยให้คุณสามารถจับสัญญาณที่ละเอียด และเข้าใจได้ว่าเขาต้องการอะไร การที่คุณยอมรับฟังสิ่งที่คนอื่นพูดโดยไม่รีบตัดสินหรือแสดงความเห็น จะทำให้พวกเขารู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขากำลังจะบอก สิ่งนี้ทำให้คุณกลายเป็นคนที่สามารถให้ความช่วยเหลือได้อย่างแท้จริง การฟังไม่เพียงแต่ทำให้คุณเข้าใจผู้อื่น แต่ยังทำให้ผู้อื่นเข้าใจคุณได้ง่ายขึ้น เมื่อคนรู้สึกว่าได้รับการฟังพวกเขามักจะรู้สึกใกล้ชิด และมีความเชื่อมโยงกับคุณ มันทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต การที่คุณเปิดใจรับฟังยังช่วยให้คุณเห็นมุมมองที่หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับความท้าทาย หรือความยากลำบากคุณสามารถเห็นทางเลือก และโอกาสที่ซ่อนอยู่ การฟังสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างความเข้าใจ และการแก้ปัญหาต่างๆ เพราะการฟังทำให้คุณสามารถเห็นสิ่งที่คุณอาจไม่เคยคิดถึงมาก่อน การฟังอย่างตั้งใจช่วยให้คุณสามารถมองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนยิ่งขึ้น มันทำให้คุณสามารถแยกแยะปัญหา หรือความต้องการที่แท้จริงได้ บางครั้งการรับฟังจากหลายมุมมองสามารถช่วยให้คุณคิดหาทางออกที่ดีกว่า การที่คุณเป็นคนที่ฟังคนอื่นอย่างเปิดใจจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาไม่โดดเดี่ยว ความรู้สึกนี้จะช่วยสร้างความเชื่อมั่น และความสัมพันธ์ที่มีความหมาย เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจคุณจะสามารถช่วยเหลือได้ดีกว่าเมื่อคุณแค่พูดออกไป การฟังยังช่วยให้คุณเข้าใจว่าไม่ทุกคนต้องการคำแนะนำหรือวิธีแก้ปัญหา บางครั้งพวกเขาแค่ต้องการพื้นที่ในการพูดออกมา และรู้สึกว่าได้รับการยอมรับ การฟังยังช่วยให้คุณสามารถสังเกตอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ระหว่างการสนทนา บางครั้งคนอาจพูดอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกับสิ่งที่พวกเขารู้สึกจริงๆ การฟังจะช่วยให้คุณจับสัญญาณเหล่านี้ได้ และแสดงความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้น การเปิดใจรับฟังทำให้คุณสามารถมีปฏิสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพและสร้างสรรค์ มันทำให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับคนที่คุณคุยด้วย การฟังยังช่วยให้คุณไม่พลาดข้อมูลสำคัญที่จะช่วยในการตัดสินใจในอนาคต เพราะมันทำให้คุณเข้าใจสถานการณ์ได้ละเอียด และมีมุมมองที่ครบถ้วนมากขึ้น การฟังยังช่วยให้คุณสามารถปรับตัวได้ดีขึ้นในสถานการณ์ที่หลากหลาย มันทำให้คุณเข้าใจคนอื่นในแบบที่ไม่ใช่แค่การรับฟังคำพูดเท่านั้น แต่ยังเข้าใจอารมณ์ และความรู้สึกที่แฝงอยู่ในคำพูดเหล่านั้น การฟังทำให้คุณเป็นคนที่มีความสามารถในการให้การสนับสนุนที่มีคุณค่า มันทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขาสามารถพึ่งพาคุณได้ในทุกๆ สถานการณ์ การที่คุณฟังด้วยใจเปิดทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและยั่งยืน เพราะมันสร้างความไว้วางใจ และทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาได้รับการเคารพ สุดท้ายการเปิดใจรับฟังไม่ได้เป็นแค่ทักษะที่ช่วยให้การสื่อสารดีขึ้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีคุณค่าในชีวิตของผู้อื่น